สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แอล ซี Plus
ใครๆก็ไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วยหรอก
เราป่วยเราทรมานเองไม่มีใครมาทุกข์กับเราหรอก
ไม่ป่วยมันไปไหนมาไหนก็ได้กินอะไรก็ได้
เลือกได้ทำไมจะไม่เลือกสุขภาพที่ดีล่ะ
เชื่อเถอะว่าไม่มีใครอยากป่วยหรอก
อะไรที่ทำให้สุขภาพดีก็ต้องเลือก
ถ้าเราป่วยมันกระทบกับทุกคนเลยนะในครอบครัว
อยากจะอยู่กับลูกอีกไปนานๆ
วันนี้เลือก แอล ซี พัท
หกปีต้องดีจริงๆถึงอยู่ได้มานานขนาดนี้
มั่นใจใน แอล ซี Plus
ป้าทานแล้วมั่นใจค่ะ
หก ปีกับ แอล ซี Plus มั่นใจให้ แอล ซี Plus ดูแลคุณและคนที่คุณรัก
โปรโมชั่นสำหรับคนอยากมีสุขภาพดี แอล ซี Plus สาม กระปุก ปกติ สองพันสี่ร้อย บาท วันนี้เพียงราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แถมฟรี แอล ซี Plus ขนาดเล็ก สอง กระปุกเล็ก แอล ซี Plus หก กระปุก ปกติราคา สี่พันแปดร้อย บาท วันนี้เพียงราคา สามพันห้าร้อย บาท แถมฟรี แอล ซี Plus ขนาดเล็ก สี่ กระปุกเล็ก
สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสุขภาพดีกับ
สวัสดีค่ะ
แอล ซี Plus
ไม่ต้องแพงแต่คุ้มค่า
ซื้อหนึ่งได้ถึงห้า
สุขภาพดีเพื่อคุณและคนที่คุณรักค่ะ
อยู่กับผมเน่กิรกิจครับ
แน่นอนค่ะ อยู่ข้างๆตรงนี้ปุ๊กสมาพรค่ะ
พิธีกรสาวสวยของเรานะครับวันนี้มาพร้อมกับชุดสีเหลืองสดใส
ค่ะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะนาทีนี้นะคะ เราต้องสร้างความสดใสให้ตัวเอง
ครับ
ต้องพาตัวเองไปอยู่ในที่ดีๆ เลือกสิ่งดีๆให้กับร่างกายเราด้วย เพราะว่านั่นจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ครับ วันนี้นะฮะ
วันนี้โอ้ยทำไมใจตรงกัน
เราอยู่ท่ามกลาง เราอยากจะบอกเหลือเกินว่าวันนี้เราอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่สบายสบายท่ามกลางอากาศที่โอโซนบริสุทธิ์
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะพาตัวเองนะคะ ไปสูดอากาศดีๆบ้างนะคะแล้วอย่างที่เห็นเขียวๆแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
สร้างความสุขให้กับเราได้
แต่มีอยู่อย่างหนึ่ง
แต่ทำไมคะ
มีคำว่าแต่นิดนึงเข้ามาว่าตอนนี้นะฮะโลกของเราไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะ
อ่า
เรากำลังเผชิญกับมลพิษทางอากาศนั่นคือ พี เอ็ม สองจุดห้า
ใช่แต่ก่อนที่จะพูดถึง พี เอ็ม สองจุดห้า นะพอดีมีคุณผู้ชมแอบกระซิบมาบอกว่าเนี่ยอยากจะบอกจังเลยว่าอยากทานอาหารเสริมนะแต่บางทีการสร้างความมั่นใจนะคะให้กับตัวเองเนี่ยมันไม่รู้ไงอ่ะอย่างเนี้ยในหนึ่งกระปุกแบบเนี้ย
อ่า ครับผม
แอล ซี Plus ประกอบไปด้วยอะไรสกัดมาจากอะไรมาจากที่ไหนโรงงานผลิตเป็นยังไงกรอกกันอยู่หลังบ้านหรือเปล่า
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะนี่คือการก้าวเข้าสู่ปีที่หกของ แอล ซี Plus แล้ว
ครับผม
เปิดรายการวันนี้ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องมลภาวะอะไรต่างๆที่น้องเนพูดมา
อ่ะที่เราได้เกริ่นไว้
พาคุณผู้ชมไปดูก่อนเลยไปดูโรงงานไปดูที่ตั้งไปดูแหล่งผลิตของเขาว่ากว่าจะได้มาซึ่งหนึ่งกระปุกของ แอล ซี Plus ที่คุณผู้ชมซื้อกันไปนั้น
ครับผม
เขามาจากโรงงานที่มีคุณภาพมาตรฐานแค่ไหนไปชมกันค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงงานผลิต แอล ซี Plus นะครับพาคุณผู้ชมมาชมกันสดๆที่นี่กับโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานสะอาดและคุณภาพระดับสากลนอกเหนือจากเราจะได้ชมห้องต่างๆแล้วในวันนี้นะฮะอยากให้คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการท่านที่กำลังลังเลใจกำลังตัดสินใจว่าจะทาน แอล ซี Plus ดีหรือไม่วันนี้คุณจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แอล ซี Plus เรามีโรงงานผลิตสมุนไพรที่ได้คุณภาพ ทุกขั้นตอนของการผลิตมีการควบคุมผลิตภัณฑ์ให้มีความสะอาด ปลอดภัยก่อนถึงมือผู้บริโภค แอล ซี Plus จึงได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคเสมอมา ด้วยมาตรฐานการผลิตเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานรับรองคุณภาพระดับโลก จึงทำให้มั่นใจได้ว่า แอล ซี Plus ได้ผ่านการผลิตภายใต้มาตรฐานสากล
ตลอดระยะเวลากว่า แปด ปีครับที่ แอล ซี Plus อยู่คู่กับคนไทย ผมเชื่อมั่นนะครับว่าจากการที่เราได้พาชมโรงงานในวันนี้ ท่านที่ได้รับประทาน แอล ซี Plus อยู่แล้วจะมั่นใจมากยิ่งขึ้น ส่วนท่านที่กำลังลังเลใจ ท่านที่กำลังเจ็บป่วย อยากจะรับประทานคุณรีบตัดสินใจสั่งซื้อเลยนะครับ แล้วท่านจะได้รับสรรพคุณอย่างเต็มที่กับสมุนไพร แอล ซี Plus สี่สมุนไพรกับอีกหนึ่งวิตามินจะเป็นตัวช่วยให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงได้ วันนี้ถ้าหากว่าคุณเจ็บป่วย เรามีคำแนะนำดีๆ โทรมาหาเราสิครับ
โปรโมชั่นสำหรับคนอยากมีสุขภาพดี แอล ซี Plus สาม กระปุก ปกติ สองพันสี่ร้อย บาท วันนี้เพียงราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แถมฟรี แอล ซี Plus ขนาดเล็ก สอง กระปุกเล็ก แอล ซี Plus หก กระปุก ปกติราคา สี่พันแปดร้อย บาท วันนี้เพียงราคา สามพันห้าร้อย บาท แถมฟรี แอล ซี Plus ขนาดเล็ก สี่ กระปุกเล็ก
เพื่อเป็นการตอกย้ำความมั่นใจกับการพาไปชมโรงงานผลิตของ แอล ซี Plus ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้เห็นเรื่องของกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานบรรจุภัณฑ์ทุกๆแคปซูลจะต้องปลอดภัยและที่สำคัญคุณภาพในกระบวนการผลิตโรงงานอุตสาหกรรมของเราเรียกว่าคุณสามารถมั่นใจในการรับประทานได้เลย
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะตามน้องเนไปแบบนี้คุณผู้ชม
เนี่ยฮะ
อันนี้คือต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะ
ครับ
ที่มีโอกาสได้เข้าไปดูกระบวนการผลิตของเขา
ใช่แล้วล่ะครับ
ว่ากว่าที่เราจะได้อาหารเสริมขึ้นมาหนึ่งกระปุกอย่าง แอล ซี Plus อย่างเงี้ย
อืม
โหไม่ธรรมดาคุณผู้ชม
ครับ
เริ่มตั้งแต่การก้าวเข้าไปสู่โรงงานเลย
ครับ
คือเขาต้องดูแลการความสะอาดความสะอาดอะไรกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่แล้วครับเขาจะต้องดูแลเรื่องของมาตรฐานเพื่อไม่ให้มีสิ่งใดเข้าไปเจือปนเจือปนในผลิตภัณฑ์เวลารับประทานคุณก็มั่นใจได้นะฮะและที่สำคัญเรื่องของคุณภาพการผลิตกระบวนการต่างๆสมุนไพรทุกๆตัวสี่สมุนไพรกับอีกหนึ่งวิตามินเนี่ยจะต้องเข้าไปอยู่ในแคปซูลทุกๆแคปซูลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแคปซูลไหนไม่เต็มคัดออกฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว จริงจริงจริงแล้วพอพูดถึงแคปซูลน้องเนมีกระปุกไหนที่เราแอบคุณผู้ชมเปิดได้บ้างไหมอยากเห็นว่าข้างในเป็นยังไง
เอาแน่นอน อันนี้ ผมเตรียมมาให้ได้ชมก่อนนะฮะคุณปุ๊กก็ได้ชมไปพร้อมๆกันพร้อมๆกับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการ
ค่ะ
แอล ซี Plus อยู่ขณะนี้นะฮะนี่คือหนึ่งกระปุกมีทั้งหมดห้าสิบแคปซูล
ค่ะ ค่ะ
รับประทานกันแบบนี้เลยนะก่อนที่จะไปซื้อตามท้องตลาดมันมีราคาที่ถูกกว่าเพราะฉะนั้นการที่คุณได้ของถูกอาจจะไม่ดีเสมอไป
ค่ะ ค่ะ
คุณต้องดูเลยฮะในหนึ่งกระปุกที่ผมไปบุกถึงโรงงานมาเนี่ยนะฮะ แอลซี
ค่ะ
Plus โลโก้ชัดเจนเลยนะฮะแอล
อ่า
ซี Plus ดังนั้นไปหาซื้อที่ไหนราคาอย่ามองแต่เรื่องของของถูกนะครับเพราะคุณภาพและปริมาณก็สำคัญทีนี้เรามาดูข้างในกันหน่อยดีกว่านะครับในหนึ่งกระปุกมี แอล ซี Plus อยู่ทั้งหมดกี่เม็ดด้วยกันกี่แคปซูลฮะ
อ่ามีกี่แคปซูลคะห้าสิบแคปซูลนะ
ห้าสิบแคปซูล นะครับแล้วแกะเข้าไปนะฮะจะต้องมีการปิดผนึกอย่างเรียบร้อย
อันนี้คือซีลอย่างดี
ซึ่งอย่างดีบรรจุภัณฑ์เราต้องสะอาดนะฮะจะมีอะไรเล็กอะไรน้อยไปปนไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ในหนึ่งกระปุกขออนุญาตเทนะครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ปุ๊กเทให้ไหม
นะครับมีทั้งหมดนี้เลยฮะถ้าได้เห็นกันก็จะเป็นหนึ่งบรรจุภัณฑ์แคปซูลแบบนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีภาพให้ได้ชมกันด้วยในหนึ่งแคปซูลประกอบไปด้วยสี่สมุนไพรกับอีกหนึ่งวิตามินนั่นก็คือ
อ่ะ อ่ะนี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็ดลิ้นจือ
เห็ดหลินจือไปดูกันหน่อยว่าเห็ดหลินจือเขามีอะไรบ้าง
ครับผม
เห็ดลิ้นจือใช้เป็นยาบำรุงร่างกาย บรรเทาอาการอ่อนเพลีย ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด และทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงขึ้น ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย กระตุ้นให้เม็ดเลือดขาว สร้างสารต้านมะเร็ง
เป็นยังไงฮะเห็ดหลินจือแค่ได้ยินชื่อเราก็รู้จักแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าในสารสกัดจาก แอล ซี Plus ไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ค่ะเพราะว่าในนี้เรายังมีถั่งเช่าค่ะ
ครับ
ถั่งเช่า ประโยชน์ของถั่งเช่า ต่อต้านและยับยั้งการลุกลามของเซลล์มะเร็งและเนื้องอก ลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด ฟื้นฟูระบบการทำงานของไต ต้านอาการอักเสบในส่วนต่างๆของร่างกาย
เห็นไหมฮะว่าถั่งเช่ากว่าจะมาถึงมือเราเนี่ยไม่ใช่ราคาถูกๆนะเพราะว่าราคากิโลกรัมเนี่ยโอ้โหบอกราคาไม่ได้เพราะมันสูงมากกว่าจะมาอยู่ในนี้นะฮะ
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ แต่ว่า แอล ซี Plus นะคะ เราจัดให้เพราะว่าเราคัดสรรนะคะ
ครับ
สารสกัดอย่างดีเราเลือกแล้วเลือกอีกแล้วเราเลือกจากทิเบตเลย
ใช่ครับ
เพื่อให้คุณผู้ชมนะคะ ได้รับสารสกัดที่มาจากต้นตำรับเขาจริงๆอ่านะคะ
อืมนี่แหละฮะ เรียกว่าเป็นสมุนไพรที่หลายๆคนรู้จักแล้วก็ได้ยินชื่อกันมานานมากแล้วนะนี่คือหนึ่งในสี่สมุนไพรที่อยู่ใน แอล ซี Plus ด้วยมาดูตัวต่อไปครับนั่นก็คือโสมครับ
โสมเกาหลี สมุนไพรบำรุงร่างกายชั้นดี โสมช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งรังไข่ มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งปอด ลดความเครียด แก้ปัญหาอาการนอนไม่หลับ ช่วยบำรุงสมอง และระบบความจำ
คุณผู้ชมค่ะไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ เพราะว่า แอลซี Plus นั้นเราเลือกโสมมาอยู่ในผลิตภัณฑ์ของเรา
ครับ
คุณผู้ชมทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
หลายคนเนี่ยโอ้โหคุ้นเคยกับโสมนะ ใส่ในหลายสิ่งหลายอย่าง เวลาจะทานโสมก็บอกต้นตำรับนู่นต้องไปเกาหลีเลย
เดินทางไปไกลนู่นนะขึ้นไปถึงยอดเขาสูงกว่าจะได้มา
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไปเองเลยเหรอ
ไม่ได้ขึ้นเองครับ <laughs> แต่ว่าเรามีการนำมาให้ได้ทานกันโดยที่เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วก็บรรจุอยู่ในผลิตภัณฑ์หนึ่งแคปซูลของ
ค่ะ
แอล ซี Plus ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่เพียงแค่นี้ค่ะ คุณผู้ชมยังมีสารสกัดอีกหนึ่งตัว
ครับ
จากสาหร่ายสไปรูลิน่าค่ะ
สาหร่ายสไปรูลิน่าประโยชน์จากท้องทะเล ซ่อมแซมส่วนที่สึกหลอของร่างกายเพื่อความแข็งแรง ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยปรับสมดุลระบบขับถ่าย ป้องกันโรคไขมันในเลือดสูง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ
โอ้โห นี่
ครับผม
สี่สารสกัดแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่รวมอยู่ใน แอล ซี Plus นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดลิ้นจือถั่งเช่าโสม สาหร่ายสไปรูลิน่านะคะ แต่ไม่เพียงแค่นี้ เพราะว่าเรายังอีกหนึ่งวิตามินที่รวมอยู่ในนี้นั่นก็คือวิตามิน
ครับ วิตามินซีครับ
ค่ะ
วิตามินซีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความแก่และลดการเกิดริ้วรอยแห่งวัยทำหน้าที่เชื่อมเนื้อเยื่อต่างๆไว้ด้วยกันช่วยทำให้ผิวพรรณเต่งตึงช่วยป้องกันการเปลี่ยนแปลงของเซลล์
คุณผู้ชมคงจะได้เห็นแล้วนะครับว่าสี่สมุนไพรกับอีกหนึ่งวิตามินซีนั้นมีอะไรกันบ้างผมเชื่อว่าหลังจากที่ได้ชมแล้วคงจะทำความรู้จักกันและก็เชื่อมั่นมั่นใจอย่างแน่นอนกับผลิตภัณฑ์ แอล ซี Plus กระปุกนี้ครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราคัดสรรนะคะ สารสกัดแต่ละตัวอย่างที่คุณผู้ชมทราบแล้วว่าไม่ธรรมดาเลย แล้วทั้ง
ครับ
สี่ ตัวที่เป็นสารสกัดกับอีกหนึ่งวิตามินซีเนี่ยนะคะ
ครับ
ที่เราผนวกรวมกันคุณผู้ชมคะ
ครับ
เขาไปทำงานนะคะ พร้อมๆกันนะคะ เพื่อให้ในหนึ่งแคปซูลที่คุณผู้ชมทานเข้าไปเนี่ย
ครับ
ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดนะคะ ตอกย้ำความมั่นใจและการคัดสรรในสิ่งที่ดีให้กับคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
วันนี้นะคะคุณผู้ชมที่ชมอยู่หลายคนจะมีคำถาม เอ๊ะ เราจำเป็นต้องทานอาหารเสริมไหม
ครับ
ทานได้หรือเปล่า คุณผู้ชมคะ การทานอาหารเสริมนะคะ วันนี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้นะคะ
ครับ
การดูแลตัวเองบางคนบอกว่าทานอาหารครบห้าหมู่แล้วนะ ออกกำลังกายแล้ว แต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้อยากทาน
ครับ
ทานแล้วหลายคนบอกว่าสบายใจ
ครับผม
คุณผู้ชมแต่ว่าจะทานก็ต้องเลือกดีๆนะคะ อย่างวันนี้ที่เราไปพาไปชมโรงงานเราเห็นเลยมาตรฐานการผลิตทุกอย่างนะคะ
ครับ
เป็นไปตามมาตรฐานแล้วราคาล่ะยังไง
ครับผม ราคาไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่า แอลซี
ค่ะ
Plus ใน หนึ่ง กระปุกเนี่ยนะฮะราคาถ้าไปเฉลี่ยแล้วต่อแคปซูลเนี่ยถือว่าราคาค่อนข้างที่จะพอสมควรแล้วก็คุณภาพเหมาะสมกับราคา
ค่ะ
ดังนั้นแล้วท่านที่กำลังเจ็บป่วยอย่ารีรอ อย่ารอช้า หรือว่าวันนี้ท่านอาจจะยังไม่ได้มีอาการเจ็บป่วย อย่าให้หันกลับมามองดูตัวเองครับว่าเราควรจะกลับไปดูแลรักษาตัวเองแล้วหรือยัง เพราะวันนี้คุณอาจจะใช้ร่างกายของคุณทำงานมาตลอดในช่วงชีวิตที่ผ่านมา หรือการพักผ่อนน้อย เรื่องของการดูแลสุขภาพ อารมณ์ความเครียดต่างๆ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะส่งผลให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ด้วย สินค้าดีจากโรงงานเรามีให้เลือกชมกันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้ถ้าจะถามว่าโปรโมชั่นที่วันนี้เรามีมาฝากแฟนๆรายการที่ชมรายการอยู่ในตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะ
ครับผม
ไปชมโปรโมชั่นกันก่อนค่ะ โปรโมชั่นสำหรับคนอยากมีสุขภาพดี แอล ซี Plus สาม กระปุก ปกติ สองพันสี่ร้อย บาท วันนี้เพียงราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แถมฟรี แอล ซี Plus ขนาดเล็ก สอง กระปุกเล็ก แอล ซี Plus หก กระปุก ปกติราคา สี่พันแปดร้อย บาท วันนี้เพียงราคา สามพันห้าร้อย บาท แถมฟรี แอล ซี Plus ขนาดเล็ก สี่ กระปุกเล็ก
หก ปีกับ แอล ซี Plus มั่นใจให้ แอล ซี Plus ดูแลคุณและคนที่คุณรัก
ไปดูโปรโมชั่นกันมาแล้วบางคนอาจจะกำลังตัดสินใจแล้วก็กำลังเลือกว่าเอ๊ะจะสั่งไปทานดีหรือไม่ผมบอกเลยนะฮะว่าทุกคุณสั่งวันนี้คุณจะได้ราคาพิเศษเลย
นี่แหละค่ะที่จะสั่งเนี่ยสั่งไม่ทันเพราะว่าเลือกโปรโมชั่นไม่ถูก
ครับ
คุณผู้ชมคะบอกคุณผู้ชมตรงนี้ก่อนเลยว่าถ้า
<laughs> ครับผม
แอล ซี Plus ไม่ดีจริงอยู่ไม่มายาวนานขนาดนี้
ครับ แน่นอน
เพราะว่าเราผ่านกาลเวลามาแล้ว ห้า ปีค่ะคุณผู้ชมนี่คือการก้าวเข้าสู่ปีที่ หก
ใช่แล้วล่ะครับ
และการก้าวเข้าสู่ปีที่ หก ของเราเราจึงมีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้คุณผู้ชม น้องเนโปรโมชั่นวันนี้ที่จัดมามีอะไรบ้าง
วันนี้เนี่ยนะฮะเราอยากจะให้คุณนำไปทานเลย
ค่ะ
แบบสามกระปุกเพราะกระปุกเดียวอาจจะเห็นผลช้าดังนั้นแล้วสามกระปุกวันนี้จากราคาปกติสองพันสี่ร้อย
ค่ะ
บาทแต่เราไม่ขายเราขายคุณเพียงราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแน่
โอ้
สามกระปุกนี้นะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อย
ค่ะ
บาท
ไม่ใช่เพียงแค่ได้สามกระปุกนี้เท่านั้นนะคุณผู้ชม
ครับ ยังแถมสองกระปุกเล็กด้วย
นี่ค่ะมีสองกระปุกเล็กไปให้ด้วยนะคะเท่ากับว่าคุณผู้ชมนะคะจะได้ไปวันนี้เนี่ยกี่กระปุกเนี่ย
ครับผม ทั้งหมดห้ากระปุกครับสามกระปุกใหญ่สองกระปุกเล็กยังไม่พอนะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมติดตามรับชมรายการที่ออกอากาศอยู่ผมมีแบบจุใจเลยเอาไปฝากเพื่อนพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านะอ่ะหกกระปุกครับอ่า
โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวแค่นั้นไม่พอค่ะ
ยังไงฮะ
มือคุณก็ถือไม่ไหวแล้วนี่มีอันนี้ให้อีกค่ะคุณผู้ชม
นี่มีให้แถมสี่
นี่สี่กระปุกเล็ก
กระปุกเล็กนะฮะดังนั้นแล้วหกกระปุก สี่พันแปดร้อย
ค่ะ
บาทไม่ขายเราขายเพียง ส มพันห้าร้อย บาทแถมอีก สี่ กระปุกเล็กเอาไปเลยแบบจุกๆครับ
ใช่แล้วค่ะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ แอบบอกคุณผู้ชมว่ามีเก็บเงินปลายทางได้ด้วยโอ้โห
แน่สบายใจได้ของแล้วก็ค่อยจ่ายเงินก็ได้นะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ
<laughs> อ่ะมา
ต้องบอกว่าเวลาที่เราจะดูแลสุขภาพหลายคนชอบถามว่า
ครับ
เอ๊ะ เราเจ็บป่วยเราทานได้ไหมปัจจุบันโรคที่คนเป็นกันเยอะมาก
ครับผม
มีหลายโรคเลยนะ
มะเร็งเอยเบาหวานเกาต์รูมาตอยด์โรคเกี่ยวกับระบบเลือดทางเดินหายใจและที่สำคัญสิ่งที่เกิดจากไวรัสต่างๆที่มันปนเปื้อนอยู่ในสารพิษอากาศอาหารโอ้เยอะมาก
และโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆก็มีมากมายหลายโรคนะคะนอกเหนือจากโรคที่น้องเนียยกตัวอย่างไป
ครับผม
แต่คุณผู้ชมค่ะคำถามคือ
ครับผม
เอ๊ะ เราทานได้ไหม การจะทานอาหารเสริมนะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีคือความมั่นใจ
ครับผม
ย้ำนะคะ แอล ซี Plus อยู่วันนี้ในตลาดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพเนี่ย
ครับ
ปีที่ห้าก้าวเข้าสู่ปีที่หกแล้วดังนั้นไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้
ครับ
พาคุณผู้ชมไปดูโรงงานแล้ว เห็นแล้วว่ากว่าจะได้มาซึ่ง แอล ซี Plus หนึ่ง เม็ด
ครับผม
โอ้โห คุณผู้ชมคะ เขาดูแลกันละเอียดในทุกขั้นตอน
ครับผม
ผ่านคุณภาพมาอย่างดี ผลที่ตามมาคืออะไร วันนี้เราจึงนำผลิตภัณฑ์ดีๆ มาให้คุณผู้ชมในโปรโมชั่นที่ราคาดีและราคาพิเศษ
ใช่แล้วครับ
ดังนั้นนะคะ การทานอาหารเสริม คนเจ็บป่วยทานได้ไหม ต้องบอกเลยว่าทานได้แต่การจะทานอะไรนะคะ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือคุณก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ต้องรักษาตามที่
ครับ
เป็นโรคอะไรต้องไปพบคุณหมอนะแล้วอันเนี้ยโอ้แล้วอันนี้ก็คือเสริมเข้าไปบอกคุณหมอด้วยว่าตอนนี้ทาน
ให้คุณหมอแนะนำ อืม ครับ
แอล ซี Plus อยู่นะนะคะ
ครับผมทานควบคู่กันไปด้วยก็ได้บางท่านกังวลว่าจะทานช่วงเวลาไหนดีจริงๆผมอยากจะแนะนำว่าทานช่วงเวลาที่คุณสะดวกก็ได้เพราะว่าเป็นสมุนไพรสามารถทานได้และที่สำคัญถ้าจะให้ดีเลยบางคนอาจจะบอกว่าทานก่อนนอนสิจะดีมากเลยเพราะว่าเวลาตื่นเช้ามามันก็จะมีความสดใสเกิดขึ้นแล้วก็ในช่วงเวลาที่เรานอนเนี่ยมันจะเหมือนกับการไปฟื้นฟูร่างกายในช่วงที่เรากำลังหลับอยู่ดังนั้นแล้วทานสองแคปซูลก็ได้นะครับสำหรับท่านที่กำลังดูแลตัวเองส่วนท่านที่เจ็บป่วยอาจจะต้องขอคำแนะนำเพิ่มเติมว่าคุณจะทานเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับร่างกายของคุณแต่ผมแนะนำว่าอย่างต่ำๆเนี่ยคุณควรจะรับประทานอย่างน้อยๆหนึ่งกระปุกห้าสิบแคปซูลก่อนเวลาสั่งเนี่ยอยากจะให้สั่งทีละสามกระปุกไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบแคปซูลเพราะยังไงฮะทำไมต้องบอกแบบนี้เพราะว่าในช่วงเวลาที่คุณกำลังรับประทานร่างกายมันเริ่มรู้สึกปรับตัวเข้ามาในช่วงกระปุกแรกห้าสิบแคปซูลเนี่ยแล้วคุณหยุดทานพอเริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วปรากฏว่าหลายคนเนี่ยน่าเสียดายมากคุณปุ๊กคือหยุดทานไปปรากฏว่าอาการมันเริ่มกลับมาอีกอยากให้ทานต่อเนื่องไปเลยห้าสิบกระปุกหมดแล้วต่อเนื่องเป็นหนึ่งร้อยพอหนึ่งร้อยต่อไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบแคปซูลสามกระปุกสั่งไปทีเดียวพร้อมกันเลยครับและโปรโมชั่นพิเศษด้วยอย่างที่ผมได้เรียนไปนะฮะสามกระปุกราคาพิเศษเพียง
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทมันคุ้มจริงๆนะฮะ
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามได้ ขอคำแนะนำจาก
ครับ
call center ของเราได้ค่ะ
ครับผม
ให้แอล ซี Plus นะคะ ดูแลคุณและคนที่คุณรัก ตั้งแต่วันนี้ ผลัดวันประกันพรุ่งนี่ โอ้โห ไม่ได้เลยค่ะ คุณผู้ชม
ครับ
ป่วยแล้ว ปัจจุบันนี้หลายคนจะเป็นบอกว่า อุ้ยรู้อย่างนี้ ฉันดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนแรกดีกว่า เพราะว่าเจ็บป่วยแล้วเป็นยังไง
ดูแลตัวเอง
เวลาไปไปรักษานี่เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยอุ้ยค่ารักษาเท่านี้ไม่จ่ายได้ไหมคะ
เอาง่ายๆว่าเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียทั้งกำลังใจเสียทั้งคนรักเอ้าทำไมต้องเสียคนรักเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเรามามัวแต่มัวเจ็บป่วยเราก็ไม่ได้ดูแลคนที่อยู่รอบข้างเรามันก็ส่งผลเสียดังนั้นแล้วเนี่ยหันกลับมาดูแลตัวเราเองก่อนที่มันจะสายเกินไปยิ่งดูแลตัวเองมากเท่าไหร่สิ่งที่เราได้รับมันก็จะยิ่งมากเท่าทวีคูณเหมือนกับที่คุณให้กับตัวเองนั่นแหละ
ค่ะ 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 คุณขาคุณต้องสม่ำเสมอต้องมีวินัย ไม่ใช่โอ้โหทานวันนี้นู่นอีก สี่ห้า ปีมาทานใหม่ แล้วมันจะมันจะไปเห็นอะไรนะคะคุณผู้ชม
ครับ คือถ้ารู้สึกดีขึ้นต้องทานต่อเนื่อง
ใช่
ดีขึ้นต้องทานต่อเนื่องอย่าทิ้งเวลาอย่าปล่อยเวลาให้มันช้าแล้วก็กลับมาดูแลตัวเองเอาป่วยทีทานทีป่วยทีทานทีโทรหา
ค่ะ
call center ของเราเพราะ call center ของเราพร้อมที่จะให้คำแนะนำคุณว่าวิธีการรับประทานเป็นอย่างไรคุณป่วยเป็นอะไรบอกเราได้หมดเลยอย่ากักขออย่างเดียวเลยนะฮะบอกเลยว่าอย่ากักเพราะบางคนเนี่ยไม่ได้บอกหมดไม่ได้บอกตามความเป็นจริงเราไม่รู้
ค่ะ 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 ค่ะ
ดังนั้นแล้วคุณต้องบอกต้องคุยต้องเปิดใจเหมือนที่คุณติดตามรับชมรายการแล้วล่ะเปิดใจชมรายการของเราก่อน
ใช่โปรโมชั่นสำหรับคนอยากมีสุขภาพดี แอล ซี Plus สาม กระปุก ปกติ สองพันสี่ร้อย บาท วันนี้เพียงราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แถมฟรี แอล ซี Plus ขนาดเล็ก สอง กระปุกเล็ก แอล ซี Plus หก กระปุก ปกติราคา สี่พันแปดร้อย บาท วันนี้เพียงราคา สามพันห้าร้อย บาท แถมฟรี แอล ซี Plus ขนาดเล็ก สี่ กระปุกเล็ก
ผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับผู้ที่สนใจต้องบอกว่าสนใจก่อน
หุยนี่ทุ่มทุน คือนอกเหนือจากจัดรายการกับคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้ทุ่มทุนมากไปรับสาย
รับ
call center เอง
คืออยากรู้ว่าเขาป่วยเป็นอะไรกันบ้างและเขาอยากจะได้อะไรจาก
อ่า
แอล ซี Plus ก็รับสายโทรศัพท์กดเข้ามาส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าฮัลโหล
เบอร์อะไร
อ่าไม่บอก <laughs> เบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเบอร์ส่วนตัวไม่มีไม่ได้มีขายในอะไรกัน
มีแต่ call center เอาไปรับสาย
มี call center รับสายแล้วเขาบอกว่าฮัลโหลคุณเนเป็นมะเร็งทานกี่เม็ดดีหรือบางคนบอกว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแต่ผมแล้ว คิดดีก่อนเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาต
ค่ะ อ่า
บางคนยังแยกไม่ถูกนะ
ค่ะ เพราะว่าลักษณะโรคจะต่างกัน
อัมพฤกษ์หรืออัมพาต ใช่ก็ต้องถามอาการเริ่มต้นก่อนว่าอาการเนี่ยมันเริ่มรู้สึกเป็นยังไงแล้วส่วนใหญ่ก็จะบอกมักจะชา
ค่ะ ค่ะ
อาการชามันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยากให้คุณไปปรึกษาคุณหมอด้วยเพราะคุณหมอจะมีช่องทางวิธีการแนะนำให้คุณอย่างถูกต้องเมื่อคุณรู้วิธีการรักษาของคุณจากคุณหมอแล้ว แอล
ค่ะ
ซี Plus ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่คุณสามารถที่จะลองหันมาดูแลสุขภาพตัวเองจากสมุนไพร
อืม นอกเหนือจากโรคอัมพฤกษ์อัมพาตที่ไปเจอแฟนๆโทรมาแล้ว
ใช่ ครับผม ครับ
เส้นเลือดติดตามอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
มีประจำเส้นเลือดตีบตันบางทีออกมาในแนวเส้นเลือดในสมองตีบ
อ๋อ โห
แล้วเกิดเส้นเลือดในสมองแตกด้วย
ค่ะ
คืออาการต่างๆเหล่านี้มันเกิดจากการที่เราไม่ได้ดูแลตัวเองอย่าง
เข้มงวดที่ผ่านมา
ใช่
หลายคนถึงขั้นนอนตอนนี้ก็คือกำลังรักษาอยู่กับคุณหมอ
ค่ะ
เราก็อยากจะให้กำลังใจ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าต้องขอบพระคุณด้วยที่ติดตามรับชมรายการ แอล ซี Plus ของเราเพราะนั่นแสดงว่าคุณเริ่มที่จะเปิดใจแล้ว คุณเปิดใจที่จะหาทางที่จะดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นจากการที่เรารักษาโดยคุณหมอแล้วเนี่ยกำลังใจเป็นสิ่งสิ่งที่สำคัญ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้ว แล้วถ้าสมมติว่าคนที่ไม่สบายเจ็บป่วยต่างๆ สามารถทาน แอล ซี Plus ได้ไหม
ได้แน่นอน
อ๋อ
คืออยากให้หลายๆคนมองว่าไม่เฉพาะการรักษา
ค่ะ
แต่เป็นในเรื่องของการดูแลตัวเองเราใช้คำว่าดูแลตัวเองดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ใช่ยา
ค่ะ
เราจะย้ำอยู่เสมอว่าเราเนี่ยเป็นสมุนไพร เป็นอาหารเสริม เพราะฉะนั้นการทานอาหารเสริมเนี่ยเข้าไปดูแลสุขภาพก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่ง
ค่ะ ใช่ ก็คือเสริมกับยานะคะ ที่คุณผู้ชมได้รับการรักษาจากทางโรงพยาบาลจากทางคุณหมออยู่แล้วอันนี้ย้ำนะว่าเราคือผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ใช่ ครับ ครับผม สามกระปุกราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแถม แอล ซี Plus กระปุกเล็กไปอีก สอง กระปุก นี่คือกระปุกเล็กนะฮะ
ใช่ค่ะ
หก กระปุกนะครับในราคาพิเศษเพียง
ค่ะ
สามพันห้าร้อย บาท เราแถมกระปุกเล็ก ยี่สิบ แคปซูลไปอีก
นี่ค่ะ
สี่ กระปุกครับก่อนที่จะจากกันวันนี้ขออนุญาตย้ำนิดนึงนะฮะสำหรับท่านที่กินดีก็อยากให้กินกันต่อเนื่องรับประทานกันแบบต่อเนื่องยาวๆไม่ใช่เฉพาะโอ้โหทานแล้วรู้สึกดีขึ้นพอแล้วไม่ทานแล้วอันนี้ไม่ได้อยากให้ทานกันแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับ
ตายแล้ว ค่ะ ค่ะ และอย่าลืม แอล ซี Plus วันนี้ฝากไว้ในใจคุณผู้ชมค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะฮะรายการของเราหมดเวลาแล้วผมเนกิรกิจ
ปุ๊กสมาพรค่ะ
ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ